สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะทำมันฝรั่งบด แล้วก็ อบปลาแซลมอนนะคะ มันฝรั่งก็ ล้างแล้วก็ ปอกเปลือกแล้วก็ล้างแล้วก็ ใส่น้ำจะเอาไปต้มค่ะ ต้มให้จนนิ่มเอาส้อมจิ้มดูค่ะ ว่านิ่มยังถึงจะเอามาทำมันบดได้ เดี๋ยวตอนนี้เอามันฝรั่งไป ต้มก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาปลาไป อบข้างนอกบ้าน ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูอบปลาต่อค่ะ
โอเค อันนี้เราจะเอามาอบนอกบ้านนะคะ เป็น ตัวอบอย่างนี้ อันนี้จะใส่ไม้ก่อน ไม้ เป็น ไม้แลบปะค่ะ เพื่อให้ ไอปลามีกลิ่นหอมจากไม้ เป็นไม้สำหรับอบปลา ค่ะ สำหรับอบมีขายในห้าง หรือว่าถ้าเป็นเนี่ย ที่ป่าที่บ้านก็จะมีต้นแลบป่า ก็ใส่ได้เป็นชิ้นเล็กๆ ถ้าใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ ถ้าใส่น้ำตาลก็ผิวของปลา จะสีสวย แต่อันนี้ ไม่ทั้งตัวผ่าครึ่ง ก็เลยไม่เป็นไรไม่ต้องใส่น้ำตาล นี่แล้วก็เอาเข้าไป ในเตาค่ะ เข้าไปในเตา แล้วก็เสียบปลั๊ก ก็รอประมาณ 40 นาที 40 นาทีก็สุกเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนสุก เดี๋ยวมาดูมันฝรั่งต่อ ค่ะ ต้มมันฝรั่งไว้ทำมันฝรั่งบด ก็เช็คดูว่ามันสุกทำมันบดได้ยังแล้วต้องต้มให้มัน ไอเนี่ยค่ะ ให้มันสุก ต้องเอาส้อมจิ้มลงไป ถ้ามันจิ้มได้ ก็แสดงว่าพอแล้ว อันนี้ยังไม่สุกดี จิ้มยังไม่ค่อยลง โอเค เดี๋ยวต้มอีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาเช็คดูมันฝรั่งว่าสุกยัง เอาส้อมจิ้มลงไป จิ้มลงละ แสดงว่าสุกละ เดี๋ยวไปเทน้ำออกค่ะ เทน้ำออกแล้วเอาไปทำมันบด ตอนนี้ปลาแซลมอนก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเรามา เปิดเอาปลาแซลมอนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดเอาปลาแซลมอนกัน ต้องระวังนะคะ เมื่อกี้ถอดปลั๊กออกแล้วร้อน โอ้โห ควันไม้ที่เมื่อกี้ก่อนนั้นอะเอาเข้าไปค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอม ควันเยอะเพราะไม้ ถ้าอยากให้สีสวยก็ใส่น้ำตาล สีจะสวย
แต่นี้ใส่ไม้แลบอะค่ะ ไม้แลบอะ เนื้อไม้ข้างในเขาสับเป็นชิ้นเล็กๆสับเป็นชิ้นเล็กๆปลาจะได้หอม เมื่อกี้อบนานไปลืม ออกมาดู ปกติอบ40 นาทีก็พอแล้ว โอเค ร้อนมากเลย ค่ะ เนาะเอาเข้าไปข้างในบ้าน นี่ปลาแซลมอนของเราก็ยกมาข้างในบ้านแล้ว เดี๋ยวก็ทำมันฝรั่งบดต่อ เดี๋ยวมาดูวิธีทำมันฝรั่งกันค่ะ มันฝรั่งของเราก็สุกแล้ว แล้วก็ เทน้ำออกแล้วค่ะ อันนี้ก็จะ เมื่อกี้ซูม อันนี้เราก็จะมาทำมันฝรั่งบดกันค่ะ มันฝรั่งบด เดี๋ยวเนาะ ก็จะ ใช้ตัว นี้บดก่อนค่ะ ตัวบดมันฝรั่งค่ะบดให้มันแตก ตัวนี้เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว หรือว่าใช้ตัวนี้ก็ได้แล้วแต่แบบเราถนัด แล้วแต่เราถนัดอะค่ะ แล้วบี้บี้บี้ให้มันละเอียดหน่อยแล้วเราค่อยใส่นมค่ะ ใส่นมแล้วก็ใส่เนย แล้วก็ใส่เกลือ ถ้าใส่เป็นครีม ที่ฟินแลนด์เรียกเกลามามันจะอร่อย แต่วันนี้ไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ใส่นมสดแทนค่ะ ถ้าเป็น ครีมเกลามาที่ฟินแลนด์เรียก ที่เขาเอามาตีทำวิปครีมค่ะ ใส่วิปครีมก็ได้ ค่ะ มันจะอร่อยกว่า แต่วันนี้จะใส่นมธรรมดา ค่ะ มันอร่อยแต่มันก็อ้วนใส่วิปครีม เดี๋ยวบี้มันฝรั่งแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ บี้ให้เละก่อน เดี๋ยวตอนใส่นมเราค่อยมาดูกัน
บี้มันฝรั่งที่ต้ม ต้องต้มให้สุกๆเลยนะคะถ้าทำมันบดเราต้องต้มให้สุกๆต้มให้นานหน่อย
ถ้าเราต้มมันฝรั่งเป็นหัวกินกับพวกปลาแฮริ่งหรือว่า กินเราไม่ได้ทำมันบด ไม่ต้องต้มนานก็ได้ แต่ถ้าเราทำมันบดเราต้องต้มให้มันสุกๆเลย เวลาเราทำมันบดเนื้อมันจะได้เนียน เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวอยู่ก่อน โอเค แล้วก็ใส่นมลงไปค่ะ มันฝรั่งค่อนข้างเยอะใส่นมเยอะเลยนี่ เกินครึ่งลิตรเกินนะคะ แล้วเราค่อยไม่ถ้าไม่พอเราค่อย มาใส่เพิ่ม ใส่นมแล้วก็เกลือ ใส่เกลือประมาณ ช้อนหนึ่ง ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่ เนยค่ะ ใส่เนย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูลูกก่อน อุ้ย เนยเยอะเลย ไม่เป็นไร ใส่เนย โอเค โอเค ตอนนี้ก็ตักมันบดไปแล้ว กินกันแล้ว ยังเหลืออยู่เลย ค่ะ อันนี้ปลาเลยครึ่งนึง อบนานไป มันก็เลย ไม่อร่อย มันแข็งไป เดี๋ยวเรากินข้าวกัน อร่อยไหมลูก ไหนแม่ แม่ไป เอ้า สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
อ่ะโยเอลสวัสดีครับหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
โยเอล
สวัสดีครับ
โยเอล
สวัสดีครับ
ทุกมัดแล้วเอาโยเอลมาเลย
สวัสดีครับ
อิสาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันยูเทคมีไอสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวกินก่อน
สวัสดีครับ
เนาะ จะไปแล้ว โอเค ไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่จะกินข้าวแล้ว นี่มันบด
บ๊ายบาย
มันบดที่บดเมื่อกี้ ค่ะ กินกับ ปลาแซลมอนบด ค่ะ ปลาแซลม่อนบด <laughs> โอเค
Okay.
บ๊ายบาย